สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชม อ่าทุกทุกท่านนะครับผมนะอ่ะเอาเดี๋ยวเอาเอาไมค์มานะครับท่านผู้ชมแป๊บนึงนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีเอ่อ ช่องป้าต่อยด้วยนะครับป้าต่อยบริมา
คือ มีคนเรียกร้องมาอย่างเยอะเลยนะ ไปตามเลขกำลังวันแม่ปานให้หน่อยนะครับซึ่งเพื่อนบอก เป็นยังไง เออจริงๆแม่ของ
แปดเก้าของหมด
อืม วันนี้ เหมือนเดิม เลขปู่กำแพงเพชรแล้วก็เลขแม่ปาน แม่ แล้วก็ส่วนกำลังวันต่างๆนะครับที่จะดูว่า หลักตรงนี้เลขออกวันนี้นะครับดูไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย นะครับ มีคนเรียกร้องมากันอย่างเยอะเลยว่าอยากให้หนุ่มอามาถ่ายแม่ปานแม่ปานไปที่ได้ป่ะ ไปที่ไหน
หนึ่งหกหก
หนึ่งหกหก
บ้านเลขที่หนึ่งหกหกนะครับ
นะครับ
หนึ่งหกหกหมู่หก
บ้านเลขที่แม่ปาน
หมู่หกก็ตรงเลย
อืม
ผมกับเก่าดิ
เนี่ย
กันเดียวกันอ๋อนะ
หกหกอันตองหกแล้วก็ตองเก้า
อืม นะครับท่านผู้ชม
แดดแดดช่วงมัน
ครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีทั้งช่องหนุ่มอาร์ม
นะครับ ครับผม
ช่องป้าต่อยแล้วก็ช่องมาบินนะครับ
ครับ เมียนครับ ก็วันนี้ท่านผู้ชมคือ เดี๋ยวมาดูเลขกำลังวันของแม่ปานแล้วก็เลขปู่กำแพงเพชร
ถูกต้องครับ
แล้วก็มีคนหลังจากที่เรียกร้องกันมาเยอะนะครับเรียกร้องกันมาเยอะคืออยากให้มาถ่ายที่แม่ปานตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วมันบ่ได้ว่างแม่ ก็เลยบ่ได้มา
บ่ได้มา
แม่นเข้าใจ
บัดที่นี่เป็นยังขึ้นมาบ้าง
อืม
ไปเตะบอลเก็บขาส่วนมาบ่ได้
อันบอลนั่น
นี่
ไปออกกำลังกายบอล
อบต.
ออกกำลังกาย
บอลนั่น
แมน
เออ
เทศบาล
แมนครับ
แมน
อ่า
แม่นนี่ก็
ย่างขาหานแก๊กแก๊กแก๊กอยู่
นี่ก็ไปเชียร์ไอ้หนิงไอ้หนิงเตะบอล
บ่
ไปเชียร์อยู่สามมื้อเขา
อืม
อ้าว
เล่นสามมื้อให้จบ
ครับ
น้องนิ้งน่ะอ๋อ
เออ มันมันเป็นคนเตะบอลเดินสายอยู่แล้ว
อืม
อืม
โอ้ยยิงลูกเอาแต่อันยิงโอ้ยไปเสียลูก
เออ
ปานนั้นหมู่เจ้าของบ่จักแม่นบ่
เพราะที่ที่แม่ไปเครียดอยู่บางครั้งนี่นะเอาเลยเฮ้ยนี่วะแม่นบ่ได้ถูกคนละบ่
มันไปลง
คนละบอล
อันนั้นมวยบ่
คนอันนั้นมวย
เอาบ่
ผมว่า
หยอกหยอกซื้อ
บอลมีลูกเดียว
อืม
เออนักกีฬาตั้งยี่
ยี่สิบ
ยี่สิบสองคนไป
ยี่สิบสองคน
อ่า
ญาติกัน
เออ
อืมผมเลยบอกกรรมการที่หลังให้เอาบอลมาหลายๆลูกโยนลงสนามเลยมันจะบ่ได้ญาติกัน
อืม อ่ะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะให้ดูคือปู่กำแพงเพชร
เอาเอาเลขปู้นั่นล่ะแม่
อืม
อืม
ปานบ่มีดอก
เอาที่บ่มีอย่างไหนคือแม่ปานนี่เด็กฝันบ่เจ้าของเด็กฝันบ่
นี่
อืม
โอ้ย
เด็กฝันแบบไหนคือเลขที่แม่แม่มักว่าให้ช่วงนั้นแม่บอกได้เด้
เออตอน แม่ตอนที่เขา
แม่มักตัวนั้นเออ
ตอนที่เขาคลิปนี่แม่ปานเนี่ยบอกว่าฝันอยู่
แม่นครับ อืม
อันงวดงวดที่ผ่านมาว่าหันที่มันเข้าซี่ซี่ก็ฝัน
อืม
อืม
ฝันตีเอาจากขวางสี่ศูนย์สี่
ครับ
น่ะ
อืม
ซื้อสี่สี่กับสี่ศูนย์
นั่นก็ได้
อืม
สองโต
ตอน อืมนะครับ
ก็ได้ได้
อืม
ท่านผู้ชม
อยู่งวดว่าหันนี่ได้
อ่า
เป็นไงไอเรื่องกล้องของกล้องเขาเมื่อไหร่บอก
ของเขามีอยู่ปัญญาภาเราจะเอาลงบ่
อ๋อ
อืม
แบบบ้านคันลงเดี๋ยวนี้เพิ่นสิโทรนำมาเลยล่ะบัดทีนี้
โทษนำมาเลยท่านผู้ชม
มันบ่หลายหน่วย
เออ
มันบ่
มันมีแค่บางห้าหกหน่วยคันมีเป็นสิบสิเอาลงอยู่
อ๋อ
ผลิตไม่ทันเลยนะครับ
บ่เป็นหยัง
แม่น
ผลิตไม่ทันเลยกล่องข้าว
เอางี้ก็แล้วกันถ้าผลิตไม่ทันก็ไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวก็ค่อยโทรมาสอบถามแม่ปานเอาเนาะ
ครับ
จ้า
คือบางคนบอกว่าหนุ่มอาม อยากขอเบอร์แม่ปานโดยตรงอ่ะ จังไหนเนี่ยบอกกันไปจะหาว่า
อืม
เด้อ
จังสีจังสั้น
จะเพิ่ม บ่
เอาวะ
เพราะว่าคันบอกมันรับเพิ่นบ่ทัน
อ๋อ
เออ
ห่าลางเที่ยแม่ปานก็เมื่อยแหม
เดี๋ยว โอ้
เออ
หูใหม่
ไปไต่ไปไต่ขี้ไก่เดือนล่ะมันก็เมื่อยอยู่เด้คน
อืม
อ๋อโอเคเอาอย่างนั้น
ตามล่าหาไส้เดือน
ของุบยิบก่อนเด้อเรื่องเบอร์โทรแม่ปานเด้อถ้าผู้ใดเคยหูแล้วอาจจะหู
อืม เออ
อืม
ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปคลิปคลิปย้อนหลังกันอะไรไปอะไรเบิ่งคลิปย้อนหลังอะไรเพราะว่าเพิ่นเคยได้บอกเบอร์อยู่
แม่นอยู่ เออ
แมนเพิ่นฝากเบอร์โทรไว้อยู่ครับ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้คันเดี๋ยวนี้คันบอกไปเดี๋ยวนี้เพิ่นโทรมาคักอีหลี
นะครับผมนะ <coughs>
อืม
อืม
รับเพิ่นบ่ไหวแหมเปรียบเทียบแหม
ครับผม อืม
รับบ่หวาดบ่ไหว
ก็ต้องเห็น เห็นใจแม่ปานนำเนาะครับ
เนี่ย
เพราะว่า เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะครับที่เพิ่นโทรโทรมานี่แม่ปานเราก็รับบ่ไหว
แม่นทั่วโลกเอาโลด เทิงเวียงนอกเทิงไสเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
อืม
นี่ล่ะ
นี่นี่นี่เลขของปู่
เจ้าให้เลขแม่นมันก็จังซี่ล่ะ
อ่ะ เดี๋ยวผมจะได้เรียงเสียงภาษานะครับ
เลขหลวงปู่
อืม
กับเลขปู่นะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นหน้าจอนะเอาไว้ขึ้นเอาหน้าจอนะ
ถูกต้องครับ
ขึ้นหน้าจอนะคือเลขของปู่กำแพงเพชรนะครับ งวดของประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ คือปู่เนี่ยคัดมาแล้ว
โอ้ย
อืม
ลางบน
ละบนล่าง
อ่านะครับ
เอาล่างบน
อ่าขอเป็นตัวรอลิงก่อน
อืม
เพิ่นได้มา
เอาที่ตกกลางหรือตกเหนือตกใต้ตกล่าวก็ว่าไปเด้อน้องบามเว้ย
เพิ่นได้มา
เออ
ห้าสาม หกห้า
ห้าสามหกห้า
สามศูนย์
สามศูนย์
แล้วก็ตัวบอใบไม้
ตัวบอใบไม้ต่อไป
ได้มา เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ให้ผู้ใด
สองหก
สองหก
หกสอง
หกสอง
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
คือคือตรงๆนะเลขน้อยชุดเหมือนกันเลย
อืม
น้อยชุดมากๆแล้วเลขก็ตรงกันด้วยนะกับอาจารย์เลื่อน
แม่นแม่น
ตรงกันอยู่นะครับผมนะท่านผู้ชมนะ
ไอ้นายหวัดดีจ้าไอ้นาย
ก็เดี๋ยวพ่อทองแหล่มานั่งตรงนี้ครับนะครับ ผมนะก็อันนี้ที่ที่ขึ้นหน้าที่ที่ขึ้นหน้าจอให้ดูเนาะ
ครับ
ที่ขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับ ก็เป็นเป็นประมาณนี้นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกับเลขหลวงปู่กำแพงเพชรครับผมนะครับ อ่าอ่ะแม่ปันที่นี่เลขที่แม่มัก
ครับอ้าวสวัสดีครับพ่อทองแหล่
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับผมพ่อทองแหล่ครับผมสวัสดีครับ
คุณผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม
เอ้า
ไปอยู่ที่ไหนมา
เพิ่นมาจังไหนนี่มาจากไปจังไหนมาไหนพ่อทองแหล่
หาขุด กี่เดือนเพิ่นว่ากี่เดือนราคาแพง
โอ
เพิ่นบ่ให้โคดเพิ่นให้ไปไต่ให้ให้
้
บ่ให้ไต่
ไปซ่องไฟเอาผมบ่ให้โคดมันเมีย
อุดบ่ได้
อาวินเสียค่ารถแพงเลยไปไกล
<laughs> สไปซื้อไก่สไปซื้อไก่ทอดหาดใหญ่ตัว
เออ ไปไกลนะท่านผู้ชมนะ
ไปขุดดีกว่า
อ๋อ
เอาสิแม่เลขเลขที่แม่มักเนี่ย
อืม
ชุดไหน
โอ้ย
ที่แม่มัก
อืม
มักบ่
มักได้
เออที่ที่แม่มักชุดไหน
อืม
อันนี้มันมัน
อืม
ฝันน่ะจับใจความบ่ได้เนาะ
อืมครับผม
อืม
จับจับได้อยู่แต่ที่แรกๆฝันต่องวดนั่นฝันว่าเจ้าของท้องให้
อืม
อืม
เอฟ ซี ไปตีเอา
เอ้า เดี๋ยวแม่ปานอายุเท่าไหร่ทองออกน้ำอายุได้ก็บ้านเลขที่
เออ ฝันว่าเจ้าของทองผู้หวังสั่น
เออ
ท้องฝันตั้งแต่เลขออกใหม่ๆพู้นฝันว่าเจ้าของท้องท้องแล้วก็ไปแยงแว่นอุ้ยท้องท้องอั่นคือท้องงามๆแท้ก็เหลียวเบิ่งท้องก็ออก
มีท้อง อืม อืม แม่นบ่ล่ะพอพอเผา
ว่ามันพุ่งซื่อๆบ่
เฮ้อบ่แม่นได้
เออ บ่แม่นบ่แม่นพุงท้อง
สิได้น้องอีกบ่เจ้าพอเผา
อาวิน ก็ไม่ทองรู้ว่าเป็นเนี่ยพุ่งเจากของด้วยกินกินหลายหรือเปล่าก็
บ่
โอ้
ได้ว่าเจ้าของท้องนะสิแม่
บ่ในความฝันมันท้องเออมันมัน
เออ เลยเลยเก็บไปฝันเออครับครับ
มันบ่เก่าอยู่เลยล่ะ
ท้อง
อืม
ว่ามื้ออาจสิเป็นไปได้เพราะว่ามื้อนั้นพอเผากับเมาแม่ปานกับเมา
อืม
หรือจังได
เว้า
ชอกนั้นที่ท่านใดเลยดิ
เพราะว่ามาเคลียร์ขี้ชัดๆเดี๋ยวนี้เลย
เออเอา
ปล่อยเป็นหมัน
มือ เอา นะเออแม่ปานพอพ่อว่าเป็นหมันมัน
เป็นหมันเหรอวะ โอ้ยพ่อเป็นไง
มือไปไต่หีไก่เดียนบ่มือนั้นวะเออ
เออ เออ
มันมันบ่รู้ได้กันนะจักมันบ่มันก็บ่รู้ว่าข่อยเป็นหมัน
เออเคลียร์มันเคลียร์มันชัดๆเคลียร์ชัดๆจักนิดหนึ่ง
บ่ปันไปไต่เจ๊เดียนเนาะ
เออ
อ่า
เออ
มีเฒ่าหนึ่งไต่ไปไต่มาแล้วจะเอาแมงดาบ่ว่าซั่นอัน
อืม
อืม
นี้เรื่องจริงเด้
อืมอืม
อืม
ไต่พ้อกันเนาะไปกับหลาน
อ่า
วันนี้นี่เพิ่นเอาแมงดามาถิ่มใส่ถังให้
ถือเดียน
อืม
เออถังเก๋เดียนให้อีหลีพ่อใหญ่นั่นก็ได้จักแม่นไผเนาะมันกลางคืนเบิ่งกันบ่รู้เรื่องมันสวน
แมงดา อืม
อืม
สนามกันอยู่
อืม
บัดนี้ ไอ้น้ำอิงว่าจั่งซี้ล่ะ
อ่า
พ่อพ่อเผาพ่อเผาผู้บ่าวฝาก
ผักแมงดา
ฝากแมงดาแม่ปานว่าซั่นพากันหัว
ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
เออ
เดี๋ยวลองเด้อเมียงดาบ่
เออ
หลังจากจบคลิปนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะเปิดศึกกันยังไงนะครับ
เออ
คือ คือไม่เราไม่รู้ว่าบ้าน
เออ
เรือนแตกแสลกขาดแล้วก็ไม่รู้นะครับ
เออ
ผมปิดคลิปผมไปอัดหลาดเลยนะ
เออ
ได้หยังวะ
ที่ว่า ไอ้ไส้เดือนเป็นเหตุอะไรเด้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาพ่อนแล้วแล้วล่ะแล้วว่าราคาใส่เดือนโลละสี่สิบอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
ขึ้นบ่
ขึ้นตัวนี้
อืม
ขึ้นบ่
ขึ้น
มันมันหายาก
เบิ่งหันสามสิบแปดปะ
มาเที่ยวนั้นสามสิบแปด
อืม
ขึ้นมาสองบาทเมื่อไหร่มันเริ่มหายากมันมันมัน
เออ เริ่มหายาก
มันหา
มันเริ่มสิเมิด
เริ่ม
ยาก
แล้วแล้ว
เริ่มน้อย
มันสิหมดแล้ว
นะแต่
อืม
เพิ่นว่า
คือยังราคาเขาล่ะ
มกรา
อืม
อัน
เริ่มนี่
แล้วเนาะ
เพื่อยายปานเว้ามือนั้นว่าตัวใหญ่ตัวทอดิบมือ
อืม อืม
พอต้องแลไปไต่มือหนึ่ง
อืม
มีแต่ทอไม่กีบแขวเป็นเส้นอยู่
สี่มี
อืม
มันคือว่าตัวใหญ่บุ
อยู่บ่ โอ้
เจ้าไปรถไฟหรือไปรถอะไรรถประจำทางบอกไปใต้
แม่น
ไปจังหวัดใด
ไปไต่ไต่คือเดียนนั่นไหม
อ๋อนึกว่าไปภาคใต้
เจ้าก็ได้
เอ้ยจะบอกมันเคลียร์นะ
เนาะเอาก็ได้
เอานะครับท่านผู้ชม
ไปสีเดียนนะครับ
ตัวใดแม่มัก
อ้าวมาถึงช่วง
โอ้ยเจ้าเจ้า
แม่ปานเพิ่นฝันว่าเป็นท้อง อืม
มักกันมันสิมีสี่บ่แม่ปานก็น้ำสี่
สี่
อืม
แต่ว่าแต่ว่าเอาให้
ห้อง
ซ่องนี่กลมเด้
สอนสอนให้ดองฟัง
สี่ศูนย์บ่
ดองแล้วว่าดองแล้วว่าท้องมันเป็นเก่าเด้เพราะว่ามันเก่า
อืม
สี่เก้าสี่
เดือนจังเลย
ท้อง
ศูนย์
ออกอืม
เก้าเดือนอ๋อ
อื
นั่นล่ะเปรียบเทียบเนาะดอง
ม
อ่า
อืมอืม
แล้วว่า
อืม
แต่ว่าซ่าแม่ใจแม่ใจแม่ปานก็คิดว่าสี่ศูนย์
คิดได้
สี่เก้า
อืม
เออสี่เก้าไปนี่ล่ะ
อืม
ครับ
แล้วว่าแล้วว่าท้องเฮามันเก่าแหมแล้วว่า
สี่ศูนย์สี่เก้า
อืมนะ
แหม
เก้ากับหกตัวเดียวกัน
สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หกประมาณนี้
เอ้าไปตรงกับเลขอาจารย์เรียนอีกแล้ว
จังว่า
ตรงกับเลขผู้
อืม
แม่ปานก็บ่อยากนั่นดอกสอนให้ฟังซื่อๆให้
บริหาร
นะครับ
อืม
เอฟซี เพิ่นตีเอา
ท่านผู้ชมถ้าถ้าผู้ใดตีเป็นหรือตีความหมายที่แม่ปานเป็นบ่อยฟังเนี่ยเม้นมาได้นะครับ
อืม
เม้นมาได้แล้วก็เม้นให้คำ
อืม
แม่น
สุภาพด้วยนะท่านผู้ชมเด้อเพราะว่ามุกข่อยกับมาถ่ายคลิปของพี่เพราะว่าช่วงนั้นไลฟ์สดเนาะใช่ไหมมีคนที่คนว่าเป็นแม่ปานปะ
อืม อืม
เออ
มันเครียดอะไรได้ท่านผู้ชม
อืม
นะครับผมนะเขากะจะได้เลขเด็ดๆเพิ่นเพิ่นนี่ก็ต้องมีจะเพิ่นจะน้อยแน่ท่านผู้ชม
งวดงวดว่างหันนี่เลขประจำวันเข้าสี่สี่แปดเก้าเข้าหมดเลย
อืม เข้าเมดเลย
เข้าเบิด
ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
อืม
นะครับ
นั่นล่ะเข้า
เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายคือเราจะมาดูเลขตารางประจำวัน
แม่น
ของแม่ปานนะครับ
แต่ละอัน
ว่าเพิ่นสิได้งวดนี้จังได
แบงค์เปิดเปิดประตูไปเอามานั่นหอยอยู่หั่นลูก
แบ่งไปเอามาเลยแบ่ง อืม นะเพราะว่าเลขอ่าภูกำแพงเพชรเท่ากับขึ้นจอยเบื้องแล้วปะ
ถูกต้องครับ
อืม
เลขภูกำแพงก็ขึ้นจอให้ดูแล้ว
มันที่เด็ดอยู่ละเลขประจำวันนี่ล่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าขอแต่ว่าให้ได้เลขมาจับใส่
ก็แปลกดิ เลขประจำมันเข้าทุกงวดบ่มีพลาดเลยท่านผู้ชม
เข้าทุกครั้งเข้าทุกงวด
อืม
อืม
บ่พลาดบ่พลาด
บ่มีพลาดเลย
เดี๋ยวท้ายงวดว่าหันให้เพิ่นเบิ่งก็ได้คัน
อืม
คันคันเพิ่นว่าเฮาตั๋วก็เบิ่งเบิ่งเออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
ข้างประตูเลยลูกข้างประตู ข้างหน้าต่าง
มัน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 ไปย่างหาป้าย
เออ เออ
เกียด
สุรินทร์
ไปหาอยู่ทางพุ่น
เกียดเกียดเกียด จับไปเร็ว
พาพาน้องไปเรียนพุทธเกียรติพาน้องพาน้อง
ไปเล่นหลังบ้านเร็วอ่า
อ่าพาน้องไปเรียนหลังบ้านก่อน
แบ่งเอาน้องไปเฮียนเขาเพิ่นไปลูกไป
อืม อืม
มันมาเข้าในคลิปเพิ่น
แบ่งแบ่งพักเอาน้องไปเล่นหลังบ้านก่อนเร็ว
อืม
นะครับ
นี่มันออกวันหยังออกมันออกไปละนี่มันออกวันศุกร์เนาะงวดก่อน
ไม่เร็วหัน
อืม
นี่นี่นี่เขาเออเออ
หลักสี่ออกซีซี
อืม
หลักแปด
นี่ ใช้ละแปดเก้าเก้าแปดอยู่ไสบ่บ่หันมันออกวันหยัง
เบิ้งหันบ่
อืม
ที่ว่าเฮามาเที่ยวก่อนนั่นมันออกวันเสาร์เด้ที่ว่าเฮามาเที่ยวนั้นที่ว่ามักเจ็ดหาเนี่ย
วางวางวางก่อน บ่วางหันในสี่สี่ข้อยก็จำแต่นี่เนาะ
อืมที่ที่ออกอยู่
ไสล่ะอันแปดเก้าที่ข้อยว่า
บางหันมันออกวันศุกร์ตรงวันศุกร์บ่เลย
เก้า
อืม
อืม
บ่มีบ่มีมีอันเดียวมีแต่สี่สี่ว่างหันมันออกวันศุกร์บ่
บ่
ออกวันหยัง
บางหันมันออกวัน
วันใด
เดี๋ยวก่อนวันอังคาร
เอาเรื่องเอา
แม่นวันอังคารคือวันใด
มันออกวันอังคาร
เออเออเออแม่นแม่น
มันออกวันอังคาร
แม่นนี่นี่นี่สี่สี่
นี่ซีซี
เออมันออกวันอังคาร
ถูกละ
อืม
กับเก้าแปดนี่มัน
ถูกต้องเห็นไหมล่ะ
เออนี่เขาอยู่
แม่นนี่ข้อยได้
นี่
อ๋อ
เบิ่งแต่ใหม่ๆอยู่แม่น
เห็นว่า เราต้องเรียกจำแม่นคุ้มทำวันอังคาร
เออเออเออแม่น
มันมันมันออกวันที่สามสิบเอ็ดบ่
เออ
เออ
แม่น
โอ้ยมันออกวันที่สามสิบ
วันที่สามสิบสามนี่
แล้ววันที่สามสิบ
อืม
สามสิบ
นะครับท่านผู้ชมไอ้งวดที่แล้วที่ออกส่งท้ายปีเก่าเนาะนุ่มอามออกออกวันที่
สามสิบ มันเบิ่งผิดเบิ่งผิด
ออกวันอังคาร
สามสิบตรงกับวันอังคาร
อืม
อืม
แล้วเลขเลข
หลักสี่
แรงวันอังคารนี้มันมีสี่สี่มีเก้าแปด
อืมนี่นี่มันเข้า
นี่
อ่า
ทั้งบน
เข่า
นะครับ
ทั้งล่าง
ทั้งลาวทั้งบน
เข่าทั้งบน
เว้ยเลขออกข่อยมาเบิ่งอยู่แหมอื้อเข้าทั้งบนทั้ง
ล่าง อืม
มาที่นี่งวดนี้ออกวันพฤหัสครับ
ล่าง
แม่แม่มีเบอร์ผมมาดิ
มีมีแต่ลาย
ไปป่ะ
ออกวันพุธบ่แม่นบ่ของแรง
เราจะเขียนเบอร์ไว้
งวดเพราะว่ามันออกวันที่สิบเจ็ดใครมันออกวันพุธมันก็ต้องออกวันเอ่อ
แม่นบ่ มื้อนี้
วันที่สิบหก
ออกวันพุธ
วันพุธเด้
งวดนี้วันพุธวันที่สิบเจ็ด
อืม อืม
งวดนี้
วันพุธตรงกับวันที่สิบเจ็ดนะครับ
เออนี่นี่นี่มันออกนี่
วันนี้วันอาทิตย์
เอาพี่นั่งเยื่อนเป็นเป็นเป็นวันพฤหัส
เอาสิเด้อ
อืม
โทรเดี๋ยวกันไปก่อนเดี๋ยวข่อยไอ้นี่ก่อนอ้าวโอเค
อืม
เอาโสกันกัน
วันหยังโอ้ยมวันหยังหนอ
เออ เออ
ผมว่าวันพฤหัสมันแม่นว่าจังได
เออ
เดี๋ยวจะเขียนเบอร์นะครับ
เขียนเบอร์ไว้นี่เขียนมุมอ่านไว้นี่มันจังบ่เขียนกัน
สิบหกวันอังคารสิบเจ็ดวันพุธเลขออกวันที่สิบเจ็ดเดือนนี้นะครับ
อืม
โอเคแต่เอาก็ได้
เออ ครับผม
ย่อมย่อม
อ่า
ออกวันพุธติ
ถูกต้องครับ
วันพุธก็กำลังวันสี่
อืมเพราะว่าอาจารย์เลื่อนเพิ่นบอกด้วยว่างวดนี้เลขออกวันพุธเพิ่นไปคำนวณเลขสูตรปลาตะเพียนให้ฟังอยู่ครับผม
โอเค โอเค สี่มาบ่สี่มากับสี่เก้านี่แหละสี่เก้าสี่หก
อืม อืม อืม
นะครับท่านผู้ชมเลขตารางตารางประจำวันของแม่ปานนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาถ่ายดูกันนะครับท่านผู้ชม
สี่ศูนย์
นี่งวดนี้วันพุธ
งวดนี้เลขออกวันหลัง
วันพุธ
วันพุธพุธที่สิบเจ็ด
พุธที่สิบเจ็ดมกราคมนะ
มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ขอดูวันก่อน
เมื่อบ่แน่ใจนะ
บ่แน่ใจ
อืม
เดี๋ยวกันกับที่นู่นนี่นั่นอีกเออ
ครับเดี๋ยวเช็คอีกทีนะครับ
อืมเจ๊
ให้หนุ่มอาร์มกำลัง
เอ้าแมนอยู่
เฮ้ย
ต้องครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับโอเคนะครับ
วันพุธที่สิบเจ็ดมกราคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับเกือบบอกหกหกบ่ละ
วัน ถูกต้องครับ อืม
เอาหลักสี่กับหลักเก้ากันนะครับ
อืม
เดี๋ยวมันต้องมาไทยเบิ่งต่อ
อืมมันหลายตัว
อืม
บอกเวงสีมันบอกยาก
อืม
เอาเอาอะไรไปกันนะ
เออ วันพุธหลักสองหลักหนึ่งหลักสองหอดหลักเก้าหอด
เนี่ย
อืม
อะไรแต่หลักศูนย์บนบ่
อืม
เอาอะไรไม่ไหม
ศูนย์จนถึงหลักเก้าเอาเฉพาะวันพุธนะครับวันพุธอย่างเดียวเลยนะคือเอางี้เดี๋ยวเอากล้องมาถ่ายจุดตรงนี้ดูงวดนี้ที่จริงเนี่ยถ้ามุดเจ้าเอาตามเนี่ยเมิดนี่เนี่ย
อืม
จังได้กับคุ้ม
อืม
อันผู้ลางคนเพิ่นว่า อันคอมเมนต์มาขายหยังขายมูล ขายหยังขายหน้าขายมูล
กล่าวว่าเกินไป
เออ มาซื้อ
อ่า
เลขหลายโตปานนี้เพิ่นว่า
อืม
มันโมเมนต์เอาเขาเขาก็ให้มาจังสี่เนาะ
เออ เออนั่นล่ะเพิ่นให้มาจั่งซี้แหม
อืม อืม
อืม
ให้หมายถึงว่าได้ตัววิ่งตัวใดดีๆมาให้มาจับใส่เอา
แมนครับ เลขเนี่ยเอาตรงเด้อ บ่แม่นว่าที่ให้ขายหน้าขายมูลขายมากมากซื้อหมดบ่แม่นไว้จังซั่น
อืม
อันคอมเมนต์เบิ่ง
คือสมมุติว่าเจ้าได้หลักศูนย์มาในวันพุธนี้มันก็จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปดซ้ำนั่นพอจบ
อืม
อืมบ่ให้ไปไล่ซื้อหมดเด้
อันนี้ แมนบ่ได้ไปไล่เหมือนบ่เอา อันนี้ไม่เอาถ้าเจ้าได้ว่าก็คอยมักหาสามมักหานั่นน่ะนี่เจ้าก็บ่เบิ่งหลักหาได้ไหม
อืม
อ้าวมีหาสามตรงกับเจ้า
อืม
วันนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า
มันลง
แจ้งแน่งแน่ง
นี่นี่
นะครับ
นี่อาม
อืม
ต้องเว้าจั่งซี้ว่างมันออกวันอังคารเนาะ
แมนเออ
นี่ได้หลักสี่มานี่ก็ไล่เบิ่งมันก็เข้าสี่สี่
อ่า
เนี่ย
ตรง
อืม
เลย
ตรง
ถ้าว่าลักซีมันก็มีซีซีมาดาวิน
ครับ
อืม
มีซีซีเอาลักซีก็คือตรงถ้าว่าลักถ้าว่าลักแปด
แม่น อืม
อังคารก็นี่ได้แปดเก้า
อ่า
อืม
นี่เด็เอาบ่บ่บ่หันเลขออกวันวันไหนวันอังคารบ่
บ่หันวันวันอะไร
วันอังคารน่ะ
ไปวันอังคาร
เอาก็แปดเก้าดิกับเขาดิลักแปด
เออแต่ว่างวดนี้ เป็นวันพุธงวดงวดที่แล้วเป็นวันอังคาร
งวดนี้เป็นวันพุธ วันอังคารมัน
วันอังคารกับเขาซี
อ่า
มันเข้า
ซีก็แปด
แปด
เทิง
แปดเก้า
เก้ากับสี่สี่
บนเทิงล่างก็หยังว่า
เออเข้าหมดเลยท่านผู้ชม
อืม อืม
นะครับอ่ะ
เข้าอยู่คันนั้นสมมุติงวดก่อนเนาะได้หลักเก้ามามันก็มีเก้าแปดแน่ก็สิ
อืม โอ
อืม้
ซื้อเลขก็สิบ่กลับอีกแม่น
อื
อืมอืม
บ่คะน่ะ
มครับผม
ก็สิให้ตรงปานใดอีก
ครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมนะกับเลขอ่าตารางวันของแม่ปานนะ
อืม อ่า
เรียกตารางวัน
ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวเอ้าบ่ทันแล้ว
อหย่างเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิด
คันตรงหลายเขาว่าจังซี่เด้เนาะบ่า
ทางไหน
ไม่
ไปเป็นบังผุซะพะนะ
เออ
ไปไว้ไหน
เคยเคยเคยเห็นบ่บังผุตะกี้แต่สมัยเก่าเขาไปไปเป่าลูกผุยิ่งปลายิ่งหนูยิ่งนก
อืม อืม
ตะกี้เขาใส่ไม้ไผ่อ่าจอหู้
เออเออ
พวง
อืม
เป้าไป
โลงเลยบัดนี้ใส่ไม้ไผ่นี่เป็นลูกดอก
ครับ
แล้วก็ยิ่งคันบ่ซื้อนี่ลำพุบ่ซื้อมันสิยิ่งบ่ได้ถ้ามันขด
ยิ่งหนู โอ้
เมื่อฉะนั้นแล้วอย่าซื้อคือลำพุหลายพะนะเพิ่นว่า
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังและเบิ่งเท่านั้นให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนน
อืม ครับ
ความเชื่อส่วนบุคคลชมด้วยความบันเทิงเท่านั้นเพราะสั่นเพิ่นสิวาติ
ครับ
อืม
ที่ไปตามเพิ่นให้หยังตั้งหลาย
อืม
อืม
อือน้องครับเนาะอืมสวัสดีครับไปก่อนข่อย
อ่ะ
เอา
เอาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูณจุดตรงนี้ดีกว่านะครับผม
พอต้องแล้วจักรยานมาบ่คือสิเฝ้าแต่เจ้า
เลขออกวันพุธเนาะงวดนี้ออกวันพุธนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ศูนย์
อืม
จนถึงหลักเก้ารอบเดียวนะครับ
อืม
ฉายรอบเดียวจบนะครับไปโอเคตามนั้น
ผู้ผู้ใหญ่จักบาทเด็กน้อยจักบาทบอกบัตรเพิ่นนำรอบเดียวคันสิใช้รอบเดียว
กติประมาณ หาบาท
<laughs> สำหรับรอบนี้รอบเดียวนะครับตอนนี้พอท้องแลเป็นเจ้าของหนังกลางแปลง
เออสำหรับคืนนี้คือเด็กรอบเดียวสำหรับ
เออ
เออสายน้ำไม่ค่อยท่าเวลาไม่ค่อยใครรีบตัดสินใจซื้อบัตรซื้อตั๋วบัตรประตูเข้ามา
เออ
เอาเว้นเอาฟังไหม
สามทุ่มตรงภาพยนตร์ของเราก็จะลงสู่จอทันที
อืม
อืม
จบสามผลจบสามผลงานเพลงภาพยนตร์ของเราก็จะลงสู่จอทันทีก่อนที่ท่านจะฟังเพลงแรกฟังเพลงสุดท้ายก่อน
อ่ะนะครับท่านผู้ชม เรียกออกว่านั้นก่อนแม่บานวันพุธเนาะ
ชมเดี๋ยวไปดูเลขตาราง นะครับเลขเลขแรงวันของแม่ป่านะครับท่านผู้ชมนี่ครับ งวดที่แล้วเขาแล้วครับท่านผู้ชม นี่งวดที่แล้วเลขเลขออกวันอังคาร อ่าออกวันอังคารนี่ครับ เลขเก้าแปดเพิ่น เขา นี่คือวันอังคารนะครับ นี่ครับ เขาทั้งล่างบนเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้
ผู้ใดไปอัดไว้
มาตรง เลขออกตรงกับวันพุธนะครับคือวันพุธที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับท่านที่ได้ เลข มักสองนะครับ หลักสองกับสิมีศูนย์สอง
ลักทุนหรอก
หัวหลักศูนย์หลักศูนย์ผมบอกผิดครับหลักศูนย์กับสิมีศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หกหลักหนึ่งก็จะมีหนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งหกหนึ่งแปดหลักสองก็สองสอง สองแปด สองสี่สองหก แล้วก็หลักสามสามสองสามสาม สามเจ็ดสามสี่ หลักสี่ก็มีสี่ศูนย์สี่สองสี่แปดสี่เก้า หลักห้าก็มีห้าสองห้าสี่ห้าสามห้าเก้า
มักเลขห้าสอง มักเลข
หลักหกก็มี
สอง
หกสามหกห้าหกหกหกแปด
นี่มักเลขก็
หลักเจ็ดก็มีเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหก
ก็หกแปด
หลักแปดก็มีแปดสี่แปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้า หลักเก้าก็มีเก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับนี่คือเลขแรงวันตารางของ แม่ปานนะครับท่านผู้ชม อ่าสำหรับตัวเลขก็ดูเป็นแนวทางครับเป็น
อันผู้ใดมักจดได้เบิ่งเบิ่งชุดเดียวชุดเดียวก็จดไว้
แมนครับ
มันก็ครบเด้
อ่า
เนี่ยอยู่
อันผู้ใดมักง่ายก็จั่งซี้ล่ะก็เรียกร้องว่าให้มาถ่ายสิได้เบิ่งเอา
ต้อง อืมครับผม นะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าคันเขาบ่เรียกร้องก็บ่ได้มาถ่ายว่าซั่นเถาะเปรียบเทียบเนาะ
แมน
ก็ต้องเรียกร้องอะจั่งได้มีคลิป
นะครับสำหรับ
ตามให้เขา
คลิปนี้นะครับก็จะได้อ่ากราบลาแม่ปานไปแล้วนะครับ ล่า เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนไปเลยนะครับเออแม่ปานลืมนะครับแม่ปานลืมบอกอายุว่าอายุแม่ปานตัวใดก็ครับเพราะว่า
ย่างห้าสิบห้า
ย่างหาสิบห้าโอ้
จ้ะ
หาสิบห้าเลขสวยเลย
สี่ย่างห้าสิบห้า
ห้าสี่ห้าห้านะครับท่านผู้ชม
ปีอายุเจ้าของอยู่แม่ปาน
ที่จังเขาอ่อน
อืมนะครับ
ที่ยังก่อนเรื่องที่ขึ้น
แมนแมนแมนอ่าที่พอต้องแรกกับอ่านุ่มอามได้เซียมซีศูนย์ห้านะครับ เอาตามนั้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับสุดท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องมาวิน Channel นุ่มอามคนเดิมป้าต้อยคนมีเซนต์พ่อทองแหล่คนเดิมและช่องน้องใหม่ต๊อกแท็ก Channel ด้วยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับโชคดีปังๆร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนโชคดีปีใหม่นะครับสุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ